วันนี้มารับจอบปลูกมะพร้าว ยี่สิบ ต้น กล้วย สองร้อย ต้นในพื้นที่ว่างเปล่าแบบนี้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าหน่อยเพราะช่วงนี้ฝนกำลังมาค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวเป็นประจำทุกวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะช่วงนี้ฝนตกอยากจะให้กอบโกยเอาหน่อยนะคะใครอยากจะปลูกอะไรก็เตรียมปลูกกันให้ดีเพราะว่าอีกเดือนครึ่งก็จะเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้น้ำค่ะส่วนช่วงนี้ต้องระมัดระวังฝนเลยนะคะถ้าดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศ windy ดอท คอม และข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นว่าภาคใต้เนี่ยฝนหนักมากเลยทะเลก็จะมีคลื่นสูงด้วยเช่นกันนะคะชาวเรือก็ต้องเตรียมพร้อมในการออกเรือหรืองดออกเรือกันหน่อยส่วนตอนบนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกฝนตกชุกหนาแน่นหลายจังหวัดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนแล้วนะคะใครอยากได้ข้อมูลโดยละเอียดเข้าไปได้ใน Website ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สังเกตจากโมเดลตรงนี้สีเหลืองสีเขียวจนไปถึงสีส้มแดงนี่เป็นว่าฝนตกหนักต้องระมัดระวังใครจะทำกิจกรรมอะไรให้เน้นทำกิจกรรมช่วงกลางวันเพราะว่าเย็นถึงค่ำถึงดึกเนี่ยฝนจะตกหนักเลยทีเดียวอันนี้ให้ทำใจเอาไว้หน่อยส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้เร่งกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้กันด้วยนะคะคลื่นในทะเลอันดามันจะสูง สองถึงสาม เมตรดังนั้นชาวเรืองดเดินเรือและเดินเรือด้วยความระมัดระวังช่วงนี้ค่ะตรวจสอบสภาพอากาศโดยรวมและละเอียดนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สี่กันยายนค่ะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองเยอะเลยนะคะฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ให้ระมัดระวังฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มควรยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงป้องกันอันตรายเอาไว้ค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนเยอะมาตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโอกาสเกิดฝนร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่มีแนวโน้มฝนตกเยอะแบบนี้ไปอีกสองวันค่ะดังนั้นพื้นที่ใดขาดน้ำต้องรีบเก็บน้ำเอาไว้ใช้เตือนไว้ล่วงหน้าว่าปีนี้ฝนน้อยและอีกเดือนครึ่งฝนจะหมดแล้วนะคะส่วนพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรควรงดกิจกรรมทางทะเลค่ะ ภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะทะเลฝั่งอันดามันคลื่นค่อนข้างสูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วยนะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองมากหน่อยร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งเน้นตกหนักช่วงเย็นถึงค่ำรวมถึงดึกถึงเช้าค่ะก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมเรื่องปัญหาน้ำรอการระบายดังนั้นวางแผนก่อนการเดินทางด้วยนะคะพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าอย่าปล่อยให้สูญเปล่านะคะปลูกต้นไม้หน่อยก็ดีเพราะว่าได้ประโยชน์จากการเก็บพืชผลมาทานแล้วก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้พื้นที่กันด้วยนะคะอันนี้ก็ขอเตือนขอเน้นย้ำกันเอาไว้ตรงนี้ค่ะส่วนพื้นที่ไหนต้องการฝนให้รีบกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้เพราะอีกเดือนครึ่งจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ช่วงหน้าแล้งแล้ววันนี้ขอตัวไปปลูกต้นไม้ก่อนนะคะออเดอร์มาเยอะเลยทีเดียวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ